ปัญหาที่ผมชอบเห็นในชีวิตประจำวันเนี่ยก็คือผู้สูงอายุเนี่ย ชอบเอายาบำรุงเลือด ชอบคิดว่าตัวเองเนี่ยโลหิตจาง ไม่มีเลือดก็เลยไปซื้อยาบำรุงเลือดเม็ดดำๆพฤติกรรมเหล่านี้หมอ Knot ในฐานะผู้เชี่ยวชาญอยากจะแนะนำเป็น step ยังไง สวัสดีครับเจอกันใหม่หมอชวนคุยนะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่ผ่านมาเนี่ยมีผู้ติดตามและผู้ดูคลิปมากขึ้นนะฮะ สองหมื่น ห้าหมื่น แสนหนึ่งมีคลิปหนึ่งจะแตะสองแสนแล้วครับภายในไม่ถึงเดือนก็ขอบคุณนะครับที่เป็น ผู้ติดตามที่ดีแล้วก็ให้กำลังใจกับทีมงานหมอชวนคุยนะครับวันนี้ก็เป็นอีกหัวข้อหนึ่งที่ผมคัดมาคือปัญหาโรคเลือดในผู้สูงอายุหรือเอ่อ adult ก็ได้ผู้ใหญ่ก็ได้นะฮะปัญหาสังคมที่ชอบซื้อยาบำรุงเลือดกินอ่าอันเนี้ยวันนี้เราจะมาลองดูกันว่ามีอะไรที่เราต้องรู้โดยผมได้เชิญผู้เชี่ยวชาญนะฮะเป็นหมอเฉพาะทางทางด้านโรคโลหิตวิทยาหรือเราเรียกหมอโรคเลือดอะนะ นะครับเรามารู้จักหมอท่านนี้กันครับ ชื่อหมอ Knot
สวัสดีนะครับก็ ผมนายแพทย์ศิรวิทย์สมานวรกิจนะครับหรือว่าหมอ Knot นะครับชื่อเล่นนะครับก็ตอนนี้ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลพญาไทสามนะครับในแผนกคลินิกโรคเลือดและมะเร็งครับผม
หมอ Knot เนี่ยก็อยู่ในทีมนะที่ผม ร่วมปรึกษาอยู่บ่อยๆกับเคสโรคเลือดนะฮะวันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะที่หมอ Knot เนี่ยสละเวลามาคุย ปัญหาที่ผมชอบเห็นในชีวิตประจำวันเนี่ยก็คือผู้สูงอายุเนี่ย ชอบเอายาบำรุงเลือด ชอบคิดว่าตัวเองเนี่ยโลหิตจาง ไม่มีเลือดก็เลยไปซื้อยาบำรุงเลือดเม็ดดำๆพฤติกรรมเหล่านี้หมอ Knot ในฐานะผู้เชี่ยวชาญอยากจะแนะนำเป็น step ยังไง
ก็ปัญหานี้เป็นปัญหาที่ถูกปรึกษาบ่อยเหมือนกันรู้ให้ได้ก่อนว่ามีปัญหาเรื่องของโลหิตจางจริงหรือเปล่าคือบางคนเนี่ยเข้าใจว่าโลหิตจางโดยที่ไม่ได้เจาะเลือด
อืม
นะแล้วก็ไปรับประทานยาเองอยู่หลายปี แล้วก็สุดท้าย วันดีคืนดีได้มาตรวจเลือดพบว่าก็ไม่ได้เลือดจาง
อืมอืมอืม
ก็จะเป็นคำถามแล้วว่าเอาแล้วที่ผ่านมาเนี่ยทานไปมันมีประโยชน์ไหม
ประโยชน์ไม่รู้ข้อเสียมีไหมการที่เขาไปซื้อไอ้เม็ดบำรุงเลือดที่ขายกันตามท้องตลาดเนี่ยมันมีข้อเสียไหมถ้าเขากินผิดหลัก
ถ้ากินผิดหลักส่วนใหญ่ก็จะมีผลเสียอย่างล่าสุดที่ได้รับการปรึกษาก็คืออ่าเป็นเลือดจาง ไม่ทราบประวัติชัดเจน ได้ไปเจอบริจาคเลือดแล้วบริจาคเลือดไม่ผ่าน
อืม
ก็แนะนำบอกว่าให้ลองทานยาเม็ดสีดำก็ที่เข้าใจกันก็คือเป็นยาเสริมธาตุเหล็ก
ครับ
พอทานไปทานมาทานไปได้ห้าปีได้กลับมาตรวจสุขภาพประจำปี พบว่ามีภาวะตับอักเสบเกิดขึ้น
อืม
สืบค้นการวินิจฉัยก็คือมีภาวะธาตุเหล็กสูงเกินเกณฑ์ในปริมาณหลายเท่าตัว
คือเขาซื้อยาเหล็กกิน
ใช่
ผิดหลัก
ผิดหลัก
กินห้าปีติดต่อกันจนเกิดเหล็กสะสมในตับ
ถูกต้อง ถูกต้อง
เกิดภาวะตับอักเสบ
ถูกต้องครับ
โอ้โหแล้วมันหายไหมครับอย่างนี้
อ่ามันก็ต้องดูว่าตับสามารถฟื้นสภาพได้ไหมหรือว่ามีปัญหาอื่นที่ทำให้ตับอักเสบร่วมด้วย อย่างในผู้ป่วยรายนี้เนี่ยค่อนข้างโชคดีที่ว่าอายุค่อนข้างน้อยปฏิเสธประวัติโรคประจำตัวไม่มีปัจจัยเสี่ยงอื่นของภาวะตับอักเสบก็แนะนำแค่ให้หยุดยาแล้วก็ติดตามอาการจากการเจาะเลือดตรวจค่าตับ
อืม หายไหมฮะ
หายครับคนนี้
อืมประมาณกี่เดือนหายอะ
ใช้เวลาประมาณหกเดือน
หกเดือนครับอืม ครับนี่ก็เป็นอีกโจทย์หนึ่งที่ อ่ะฮะผมอยากจะให้เรารู้นะครับว่าเมื่อไหร่ที่เราไปได้ยินหรือเราไปอ่านมาว่าไอ้ที่เราอ่อนเพลียเนี่ยเป็นจากโลหิตจางหรือเปล่าก่อนที่เราจะซื้อยาบำรุงเลือดผมว่าควรจะตรวจเลือดดูก่อนอ่ะทีนี้เดี๋ยวหมอน็อตจะตอบว่าแล้วเวลาไปเจอแพทย์เนี่ยแพทย์เขาจะช่วยอะไรถ้าเราสงสัยว่าเราเป็นโลหิตจาง
ก็อันดับแรกที่จะช่วยได้ก็คือต้องเจาะเลือดนะขณะนั้นก่อนว่า
อืม
เลือดจางไหม
อืม
ถ้าเลือดจาง ลักษณะของ เม็ดเลือดแดงเนี่ยเป็นอย่างไรปริมาณน้อยแค่ไหน
อืม อืม
เขาก็จะแบ่งเป็นระดับต่ำ ปานกลางรุนแรงแล้วก็ดูที่ขนาดของเม็ดเลือด
อืมอืม อืม
นะว่าเล็กกว่าปกติขนาดกว่าปกติขนาดเท่าปกติหรือว่าขนาดใหญ่กว่าปกติดูการกระจายตัวความสม่ำเสมอ
อืม
ของขนาดเม็ดเลือดอีกทีหนึ่ง
อืมก็คือจริงๆแล้วตามระบบเนี่ยเขาจะแยกก่อนว่าโลหิตจางอย่างที่หมอน็อตพูดเป็นระดับไหนแล้วค่อยไปหาสาเหตุคำถามต่อไปคือ เรารู้อยู่แล้วว่าเหล็กเนี่ยมันมาจากสารอาหารใช่ไหมครับ ปัจจุบันคนไทยยังขาดเหล็กทำให้โลหิตจางมีจริงเหรอ
มีจริงครับส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ในปัจจุบันเนี่ยเราเข้าถึงการบริโภคอาหารมากขึ้น แต่ส่วนใหญ่เป็นที่พฤติกรรมการทานอาหารของเราที่เลือกที่จะบริโภคบางอย่างไม่บริโภคบางอย่าง
อืม
ก็เลยทำให้เกิดภาวะขาดธาตุเหล็กเกิดขึ้นบางคนชอบบริโภคแต่คาร์โบไฮเดรตโปรตีน เล็กน้อย อ่าส่วนใหญ่ก็จะเน้นคาร์โบไฮเดรตกับไขมันซะเยอะทำให้น้ำหนักขึ้นเยอะซึ่งการที่น้ำหนักขึ้นเยอะเกินเกณฑ์ปกติเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าอุดมสมบูรณ์
ครับ อืมอืม
มันแปลว่าเออน้ำหนักขึ้นอย่างไร้ประโยชน์ ฉะนั้นเราควรจะต้องเลือกบริโภคที่มันมีคุณค่าทางโภชนาการครบห้าหมู่
อืม ครับ
นะ
อาหารแบบไหนที่มีเหล็กสูง
ที่มีเหล็กสูงก็จะเป็นเครื่องในสัตว์นะ
อืม
อ่า อาหารทะเลนะครับไข่แดง
อืม
แล้วก็ เนื้อสัตว์ใหญ่พวกหมูหรือว่าเนื้อวัวนะครับ
อืม
หรือว่าอะไรที่มันมีเลือดเยอะ
แล้ว แล้วถ้าในสายที่เขากินมังสวิรัติหรือว่าไม่ไม่ชอบกินเนื้อ
ก็จะเป็นผัก
ผักเขียว
ผักสิใช่
อืม
ก็เป็นพวกบรอกโคลีอ่าเป็นพวกสตรอเบอรี่มะเขือเทศ
อืม อืมมี
สับปะรดส้มพวกนี้ก็จะมี
ครับ ครับ
ธาตุเหล็กเยอะ
เราจะคิดว่าเราขาดเหล็ก อันที่หนึ่งก็คือขาดสารอาหารแต่จริงๆแล้วขาดเหล็กเนี่ยยังมีอีกกลุ่มตะกร้าใหญ่ มีอะไรได้อีกไหมฮะหมอ
เมื่อเราวินิจฉัยได้ว่าผู้ป่วยรายหนึ่งมีภาวะขาดธาตุเหล็ก เราก็จะต้องมานั่งจำแนกสาเหตุเบื้องต้นก่อนว่าที่เขาขาดเนี่ยเพราะเขาบริโภคไม่ได้ บริโภคไม่พอ หรือว่ามีการเสียออกไปเสีย
เสียเหล็ก
เสียเหล็กก็คือเสียเลือด
จากร่างกาย
นะเราก็ต้องมานั่งดูนะ
อ๋อ ครับ
อย่างเรื่องการบริโภคก็ที่เกริ่นไปเมื่อสักครู่ก็คือ
ครับ
ทานไม่ครบห้าหมู่เลือกบริโภคบางอย่าง แต่ไม่บริโภคที่มีคุณค่าทางธาตุเหล็ก
อืมอืม
นะ อย่างอื่นก็อาจจะเป็นเรื่องของการดูดซึมในกระเพาะอาหารกับลำไส้ที่มีปัญหา
อืม คือดูดซึมเหล็กไม่ได้
อันนี้ก็ ดูดซึมไม่ได้
อ๋อโรคอะไรอ่ะที่เรากินเข้าไปแล้วแต่มันดูดซึมเหล็กไม่ได้
ก็จะเป็นพวกกระเพาะอาหารอักเสบทั่วไปลำไส้อักเสบ
ครับ
อยู่ตลอดลำไส้แปรปรวนพวกนี้ก็จะมีกระทบปัญหา
อืม อืม ครับ
การดูดซึมได้
ครับแล้วก็กลุ่มสุดท้ายคือเสียเหล็กใช่ไหมครับ
เสียเหล็กเสีย
คือกินเข้าไปก็แล้วดูดซึมได้ก็ดีแต่ว่าเราดันไปเสียเหล็ก
ใช่
โรคอะไรฮะ
ถ้าเสียเหล็กเราก็ที่พบบ่อยก็คืออย่างเช่นมีแผลในช่องปาก
ครับ อืม
มีเรื่องของเลือดกำเดาไหลอยู่ตลอดนะมันก็เป็นการเสียเลือดเรื้อรังต่อให้
ครับ คือเสียเลือดที่ไหนก็ได้เลือดประจำเดือน
ที่ไหนก็ได้ ประจำเดือนก็ได้อ่าเป็นหลอดอาหารอักเสบกระเพาะอาหารอักเสบเป็นแผลเรื้อรัง
ครับ ครับ
อ่าริดสีดวงทวารหนักเป็นมะเร็งลำไส้หรือว่าเป็น
อ่า อ๋อ
อ่าช่องคลอดอักเสบเป็นมะเร็งปากมดลูกพวกนี้ก็มีการเสียเลือดอยู่เรื่อยๆ
ครับ
คือการเสียเลือดในที่นี้เนี่ยไม่จำเป็นว่าต้องเสียเลือดปริมาณมากๆในครั้งเดียวแต่ถ้าออกทีละนิด
อืม
หลายๆปี
อืม
แล้วเราขาดความตระหนักในตรงนี้มันก็จะเกิดเป็นปัญหาโลหิตจางซึ่งโลหิตจางที่เป็นเรื้อรังเนี่ยร่างกายคนเราก็จะมีการปรับสภาพได้
อืมอืม อืมอืม
ทนต่อภาวะขาดออกซิเจนจากการ ที่มีโลหิตจางได้แต่แต่ละคนเนี่ยต้นทุนไม่เท่ากันเพราะว่าจะมีโรคประจำตัวของแต่ละคน
อืมอืม อืม อืม
หลอดเลือดหัวใจตีบหลอดเลือดสมองตีบ อยู่อยู่แล้ว
ครับ
บางคนถ้ามีกลุ่มนี้เนี่ยเขาก็จะทนไม่ค่อยได้
ครับ
ก็จะมาหาหมอมาที่โรงพยาบาลเนี่ยได้เร็วขึ้นแต่ถ้า
ครับ
คนนั้นเกิดโชคดีคือไม่มีโรคประจำตัวเลยบางคนก็เลือดจาง ได้มาก
อืมอืม
ในระดับวิกฤต
ครับ Key message สำหรับข้อนี้คือถ้ารู้สึก โลหิตจางหรือใครทักว่าเราซีดสองอย่าเพิ่งไปซื้อยาธาตุเหล็กหรือบำรุงเหล็กกินสามไปตรวจไปตรวจก็คือหมออายุรกรรมหรือหมอโรคโลหิตก็ได้ฮะถ้าจังหวัดเรามีนะครับแล้วก็สี่คือผลเลือดเนี่ยจะบอกทิศทางเราได้ว่าเราเป็นโลหิตจางชนิดขาดเหล็กหรือไม่ ห้าถ้าขาดเหล็กก็มาดูว่าอย่างที่หมอน็อตบอกขาดเหล็กอันเนื่องมาจากการที่เราบริโภคเหล็กไม่เพียงพอหรือสองเราบริโภคแล้วแต่มันไม่ย่อยมันไม่ถูกดูดซึมด้วยโรคอะไรก็ตามนะฮะ หรือสุดท้ายที่สำคัญที่สุดคือเรามีการเสียเลือดแอบแฝงอยู่ตลอดเวลาอย่างที่หมอน็อตบอกไม่จำเป็นจะต้องเสียพักๆๆๆเยอะๆให้เราเห็นนะเสียวันละนิดวันละหน่อยแต่เสียสะสมมาอย่างต่อเนื่อง หลงจ้งแล้วทำให้เราเกิดภาวะโลหิตจางได้ นะครับอันนี้ก็ฝากนะครับเรื่องผู้สูงอายุหรือ ผู้ใหญ่ที่ยังมีพฤติกรรมชอบ อินไปตามโฆษณาคือยาบำรุงเหล็กอะไรทั้งหลายนะครับอันนี้ก็ฝากตรงนี้นิดนึงเพราะอาจจะทำให้เกิดผลเสียคือหนึ่งคือเหล็กไปสะสมในตับหรือสองคืออย่างที่หมอน็อตบอกเราหลุดโรคที่เรา ที่เราไม่ได้วินิจฉัยหรือไม่ได้ใส่ใจ หมอน็อตเคยมีเคสไหมครับว่าไปซื้อเหล็กมากินสุดท้ายเนี่ยไปเป็นโรคมะเร็งร้ายแรงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อยู่เคสหนึ่งเมื่อปีก่อน
ครับ
ก็คือเป็นผู้ชายสูงอายุประมาณเจ็ดสิบปี
ครับ
มาบอกว่าวิงเวียนหน้ามืดตรวจเลือดก็คือดูความ เข้มข้นของเลือดแดงเนี่ยก็คือซีดเยอะแต่เขาปฏิเสธเรื่องของประวัติเสียเลือดทุกทางนะ
อืม อืม
เป็นผู้ชายริดสีดวงก็ไม่มี
อืม
ทานอาหารก็เก่งอ่า
อืม
ไม่มีแผลตรงส่วนไหนของร่างกายถ้าโดยเฉพาะคนสูงอายุเราก็ต้องมองเรื่องของจ้ำเลือดตามร่างกายซึ่งคนนี้ก็ไม่มีดีหมด
อืม
แต่ปรากฏว่าไปเก็บอุจจาระส่งตรวจก็เจอว่ามีเลือดออกในอุจจาระนิดหน่อย
อืม
ก็เลยเป็นที่มาความสงสัยว่าอาจจะเป็นมะเร็งลำไส้ก็เลยปรึกษาคุณหมอทางเดินอาหารปรากฏว่าส่องกล้องไปก็เจอว่าเป็นมะเร็งลำไส้ระยะเริ่มแรก
อืม โอ้โชคดีมากอะ
นะ ดีที่คนนี้ก็คือยังไม่ได้มีการกระจายไปตำแหน่งอื่นนะ บางที เรื่องของเลือดจางหรือว่าโลหิตจางเนี่ย อาจจะนำไปสู่การวินิจฉัยเรื่องของมะเร็งได้
ถูกต้องโอ้สุดยอดใช่จริงครับเพียงแค่โลหิตจางเพียงแค่ซีดเราอาจจะมองข้ามนะจริงๆมันอาจจะเป็นประตูที่นำไปสู่โรคที่แอบแฝงอยู่ได้ ครับมีเคสหนึ่งก็คือมาได้เรื่องเนี้ยสมัยตอนนั้นอยู่สมุทรสาครก็เป็นโลหิตจางซีดแล้วก็เข้าใจว่าตัวเองเป็นโรคโลหิตจางก็ไปซื้อซื้อมากินนะฮะ ผ่านไปสองปีตัวเองเริ่มน้ำหนักลดลง ก็ตรวจนะฮะก็เจอว่าเป็นโลหิตจางอันเนื่องมาจากป่วยเรื้อรัง anemia of chronic disease บวกกับมี iron deficiency on top ก็คือขาดเหล็กด้วย
อืม
ก็ไปหาหาไปหามาก็เป็นเป็นมะเร็งกระเพาะเป็นจีสฮะ
อืม
ครับผมสุดท้ายก็อยู่ได้ไม่เกินหกเดือนก็เสียชีวิต มาเจอผมเพราะว่ามีก้อนที่ปอดแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ครับผมอันนี้ก็เจออยู่นะอยู่เรื่อยๆนะทีนี้เราจบเรื่อง ปัญหาที่คุณหมอน็อตเจออยู่บ่อยๆคือโลหิตจาง อีกสองโรคกับหมอ
อีกสองโรคก็เป็นโลหิตจางจากภาวะ การอักเสบในร่างกาย
อืม
คือโลหิตจางจากภาวะเรื่องการอักเสบเนี่ยเวลาเราตรวจวินิจฉัยเนี่ยก็จะพบว่าความเข้มข้นเลือดแดงเขาน้อยก็คือโลหิตจางแต่ว่าขนาดเม็ดเลือดแดงของเขาเนี่ย จะขนาดปกติเหมือนคนทั่วไปแต่เลือดค่อยๆจางไปแล้วเราก็หาสาเหตุไม่เจอว่าเลือดออกตรงไหนทำไมเลือดจาง
อืม อืม
อ่ะอันนี้จะไม่เจอพอตรวจธาตุเหล็กคิดว่าขาดธาตุเหล็กไหมก็พบว่าไม่ใช่ไม่ขาด
อืม ก็ไม่ขาดอืมอืม
นะซึ่งสาเหตุหลักๆก็จะมีเรื่องของการติดเชื้อไม่สบาย
อืม
การบาดเจ็บเรื่องของมะเร็งอย่างใดอย่างหนึ่งหรือว่าเป็นภูมิคุ้มกัน
ครับ
บกพร่องนะซึ่งทั้งสี่อย่างนี้มันทำให้
อืม
มีการสร้างสารสื่ออักเสบเกิดขึ้นนะ
อืม
ซึ่งภาวะดังกล่าวเนี่ย ร่างกายเราเนี่ยจะผลิตเม็ดเลือดขาวมากขึ้นแต่ว่าสร้างเม็ดเลือดแดงน้อยลง
อืม
อัตราส่วนก็จะประมาณสี่ต่อหนึ่งนะซึ่งพอเกิดภาวะดังกล่าวเนี่ยสารสื่อการอักเสบเนี่ยก็จะไปกระทบเรื่องของการสร้างเม็ดเลือดแดงให้น้อยลง
ครับ อืม
ยับยั้งเรื่องของการหลั่ง สารหรือว่าปล่อยธาตุเหล็กสู่กระแสเลือดนำไปสู่การสร้างเม็ดเลือดแดงให้น้อยลง
อืม
ลดการสร้างหรือว่าการหลั่งเรื่องของฮอร์โมนที่ชื่อว่าอีริโทรพอยตินซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ช่วยกระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดแดงที่ไขกระดูก
ครับ อืมอืม
ให้มันน้อยลง
ครับ
นะครับผลสุดท้ายก็คือ การสร้างเม็ดเลือดแดงทั้งทางตรงทางอ้อมเนี่ยมันก็จะลดน้อยลงรวมถึงอายุไขของเม็ดเลือดแดงก็จะสั้นลงนะครับอย่างเช่นจากหนึ่งร้อยยี่สิบวันสี่เดือนก็จะเหลือแค่เก้าสิบวันสามเดือน
อืม อืม อืมอืม
นะครับ หรืออย่างอื่นคือการบาดเจ็บในร่างกายตรงนั้นเนี่ยมันทำให้เม็ดเลือดแดงเนี่ยตัวแก่เนี่ยโดนจับกินจากตัวเม็ดเลือดขาวได้ไวขึ้นหรือการบาดเจ็บโดยตรงจากตัวเม็ดเลือดแดง ก็ทำให้เม็ดเลือดแดงอายุสั้นลงนะ
อืม
อันนี้ก็เป็นกลไกเบื้องต้น
ที่เจออยู่เรื่อยๆครับ
ที่เจออยู่เรื่อยๆ นะครับ
ก็คือหมอนัท ย้ำให้เราอีกรอบคือโลหิตจางนอกจาก เสียธาตุเหล็กแล้วยังมีอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่สัมพันธ์กับธาตุเหล็กแต่คือเกิดจากการอักเสบในร่างกายอย่างที่หมอน็อตพูดว่า สารอักเสบเนี่ย สรุปไว้หมดละยับยั้งยังไงไปเบรกฮอร์โมนที่จะกระตุ้นนะฮะไปยับยั้งโรงงานผลิตเม็ดเลือดแดงไปทำให้เม็ดเลือดแดงเนี่ยไขอายุมันสั้นลงจากเดิมหนึ่งร้อยยี่สิบวันเหลือเก้าสิบวัน การอักเสบเรื้อรังเนี่ยทำให้เราเนี่ยมีโลหิตจาง และเราทำให้เราอ่อนเพลียเรื้อรัง เพราะฉะนั้นอีกหนึ่งในสาเหตุที่เราไม่ควรซื้อยาบำรุงเลือดกินคือเราอาจจะไม่ได้ขาดธาตุเหล็กก็ได้ เราอาจจะเป็นภาวะอักเสบเรื้อรังก็ได้ มีตัวอย่างโรคไหมครับ
ที่พบบ่อยก็คือในกลุ่มผู้ป่วยนะกลุ่มผู้ป่วยที่มานอนโรงพยาบาลนอนนานหน่อยนะสักห้าวันขึ้นไปเจ็ดวันก็ดีนะในคนกลุ่มนี้เนี่ยเขาจะเป็นกลุ่มที่สูงอายุโรคประจำตัวเยอะอยู่แล้วเป็นเหตุให้ต้องนอนโรงพยาบาลเพื่อทำการรักษาซึ่งระยะเวลายิ่งนานในการรักษายิ่งนานเนี่ยร่างกายก็จะมีภาวะปล่อยสารสื่อการอักเสบเนี่ยมันมากขึ้น
อืม อืม
ก็จะเจอปัญหาพวกนี้ได้ง่ายขึ้น
ครับ
การรักษาเนี่ยคือเราต้องรักษาสาเหตุ
ที่ต้นเหตุ
ของมันต้นเหตุ
อืม
นะมันถึงจะดีขึ้นถ้ารักษาได้ส่วนใหญ่ก็ประมาณ
ครับ
สองถึงสี่ สัปดาห์หลังจากนั้นนะโลหิตจางก็จะดีขึ้น
ดีขึ้นครับ ผมเองก็มีคนไข้ ไอ ซี ยู ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้ครับ คนไข้ที่นอนนานๆใน ไอ ซี ยู ผ่านไปอาทิตย์หนึ่งก็จะเริ่มเห็นละ โลหิตก็จะเริ่มค่อยๆขยับลงขยับลง แต่ไม่มีการเสียเลือดอะไร แต่สุดท้ายพอรักษาเสร็จคนไข้หายจากภาวะ ไอ ซี ยู กลับบ้านไป สี่อาทิตย์อย่างที่หมอน็อตพูดก็จะค่อยๆดีครับ